สวัสดีครับ test ก่อนส่งให้ดูนะตัวนี้ อ่า Demi สองแปดนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าซื้อไปจากพี่เหน่งเนาะแล้วก็พอเอาไปใช้งานเนี่ยเบสมันติด นะครับ ก็เลยส่งมาให้พี่เหน่งแก้ไขให้อีกทีหนึ่ง ก็ล้างไปทั้งหมดแล้วนะ ตอนนี้นะครับ ล้างไปหมดเรียบร้อยอ่ะ ตัวเบสนะ แล้วก็ F ไปที่นี่ โอเคเนาะ อ่ะ ย้ำนะว่าชุดชัตเตอร์พี่หนึ่งล้างทั้งหมด นะครับ ทุกชิ้นเลย จัดการไปให้ใหม่ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะ อ่าเคลื่อนฟิล์มกดถ่ายในโหมดแฟลชนะครับชัตเตอร์ B เห็นไหมเอ่ยชัตเตอร์ B อ่ะ นี่ ชัตเตอร์ B นะ นี่ นะครับ speed หนึ่งต่อสามสิบอ่ะดูด้านล่างน่าจะพอมองเห็น อืม นะครับแล้วก็ ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงสองห้าศูนย์ก็จะประมาณนี้ ตัวเบสมันก็จะเป็น เอฟ ยี่สิบสอง นะครับที่ speed หนึ่งต่อสองห้าศูนย์นะ อ่ะทีนี้ถัดมาชัตเตอร์ B เลื่อนฟิล์มกดถ่ายปุ๊บ ปรับ F ให้ดูนะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ อ่ะทีนี้ ถ้าสมมติอ่ะพี่หนึ่งปรับไปที่ ยี่สิบสอง นะ แล้วจะปรับจากชัตเตอร์ B มา สามสิบ ในโหมดอ่าปกติ ตัวด้านล่างมันก็จะดีดไป สองจุดแปด เห็นไหม อืม ตัวแหวนปกตินะครับ ปรับ ไอ เอส โอ ก็เหมือนเดิมออกแรงนิดนึง อ่ะ มันก็จะไม่มีอาการอ่า ไอ เอส โอ ไหล นะครับ จัดการให้เรียบร้อย ล้างใหม่ทั้งหมดนะอ่าดัน ไอ เอส โอ จาก หนึ่งร้อย ไป สี่ร้อย อืม นะครับ อ่ะหมุนกลับไปมาแบบนี้ ไอ เอส โอ ไม่ไหลนะ โอเค นะครับ ประมาณนี้เนาะ กับแก้ไขเจ้าตัวนี้นะครับ วิธีแก้ไขก็ง่ายที่สุดเลยก็คือรื้อออกมาแล้วก็ล้างใหม่ทั้งหมดแค่นั้นเอง นะครับอ่าไม่ต้องไป อ่าหยอด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันพวกน้ำยาล้างคราบอะไรพวกเนี้ยนะครับรื้อออกมาทั้งหมด ล้างใหม่ทุกชิ้นแค่นั้นเองแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปดู ว่ามันติดขัดส่วนไหนอะไรอีกนะครับตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะ อ่า สวัสดีครับมา test ก่อนส่งให้ดูนะตัวนี้ Canon เนี่ยสิบเก้า นะครับรุ่นคลาสสิก ก้านขึ้นฟิล์มด้านล่างเนาะ ก็ถ้าเห็นต้นคลิปแล้วก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าตัวกล้องมันมาสภาพแบบไหนนะ อ่ะ ก็จัดการไปทั้งหมดแล้วแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยพี่หนึ่งจะเช็คที่วัดแสงก่อนเพราะมันเป็นเซเลเนียม ถ้าวัดแสงดีก็จะทำต่อแต่ถ้าวัดแสงไม่ดีก็จะไม่ทำนะครับแต่ทีนี้ตัวนี้วัดแสงโอเคทำงานปกติ เนาะพอ เช็คดูแล้วนะครับเข็มด้านในตรงเนี้ยตรงหัววัดแสงมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลง นะครับโดยปกตินะตัวกล้องก็จะมีโหมด auto เป็น auto รูรับแสงนะครับ speed เราปรับเอง อืม แล้วก็มีเป็น manual แค่นั้นเองนะครับ ด้านบนก็จะเรียบๆแบบนี้เนาะภายในช่องมองภาพอ่ารุ่นนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อนรุ่นนี้ ข้างในเนี่ย นะครับมันจะมีตัวสัญลักษณ์บอกตัว mark บอกเป็นเหมือนลูกศรเวลาสลับซ้ายขวา แสงมากแสงน้อย over under นะครับมันจะมีบางรุ่นที่ เป็นเข็มบอกเป็นเข็มวิ่งบอกนะครับบอกรูรับแสงแล้วก็จะมีบางรุ่นที่ อ่าเป็นเข็มอย่างอื่นด้านบนด้านล่างอะไรพวกนี้นะครับ แต่หน้าตาเนี่ยมันเหมือนเหมือนกัน แต่มันออกมาแต่ละทีเนี่ย บางทีก็งงเหมือนกันนะครับว่า มันไม่ทำมาระบบเดียวมันเป็นแบบ หลายแบบเนาะ ชิ้นเลนดูแล้วเบื้องต้นก็ยังสวยใสอยู่นะ อ่ะเนี่ย ภายใน หน้าหลังส่วนใหญ่เลนส์ชิ้นท้ายของรุ่นนี้จะจะไม่เสียหายมาก จะยังสวยงามปกติอยู่ นะครับ ก้านกอฟิล์มตอนแรกมามันมีแหวนอะไรมาก็ไม่รู้เนาะ ก็จัดการ ทำให้เรียบร้อย นะครับ ด้านในเลื้อออกมา ทั้งหมดล้างทั้งหมดช่องมองยังดีตัว เห็นไหม จุดโฟกัสชัดเจนนะครับ ไอสารที่เคลือบตัวกระจกอยู่ให้เวลาเรามองเห็นตอนที่เราโฟกัสเนี่ยยังชัดเจนอยู่นะ เออเวลาเรา เลื่อนโฟกัสเนี่ยตัวนี้ใกล้สุด แปดสิบ เซนนะครับ ไปจนถึง infinity เนี่ย ภาพมันก็จะเหลื่อมมาทับกันเนาะ ตรงนี้เป็นรอยนิ้วมือนะ เดี๋ยวเช็ดไปให้อีกทีนึงแปะให้ดูเลย จะได้รู้ว่าเป็นรอยนิ้วมือด้านนอกนะครับ ไม่ใช่ด้านในนะ อ่ะ ตัวกล้องมา test กัน วิธีเปิด สไลด์นี้ขึ้น นะครับ สไลด์ขึ้นค้างไว้แล้วก็ดันปุ่มนี้เข้าไป มันก็จะเปิดออกแบบนี้นะ รุ่นนี้ เห็นไหมขึ้นฟิล์มด้านล่างนะครับ ชัตเตอร์ B เอฟ สิบหก เห็นไหมเอ่ยอ่ะ กดค้างนะชัตเตอร์ B ถัดมาชัตเตอร์ B F หนึ่งจุดเก้า ชัตเตอร์ B F หนึ่งจุดเก้า นะครับ ถัดมาพี่หนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะก็ไล่ speed ไป speed หนึ่ง ดูด้านหน้าดีกว่าไม่แน่ใจนะว่าเห็นชัดไหมด้านหน้า ถัดมา speed สอง มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ speed สี่ แปด สิบห้า สามสิบ หกสิบ หนึ่งสองห้า สองห้าศูนย์ แล้วก็ห้าร้อย อืม เรียบร้อยนะ ถัดมาเป็น timer ตัวตั้งเวลาถ่ายขึ้นฟิล์ม เดี๋ยวจะปรับ speed ไปที่หนึ่งต่อสองละกัน f หนึ่งจุดเก้า ดัน timer ตัวนี้ วิธีการใช้งาน timer เนี่ยให้ดูตรงนี้ด้วยนะ M กับ X ให้ดันไปที่ตัว X นะครับ มันถึงจะ สไลด์ timer ลงนะ บางคนอยู่ที่ตัว M มันสไลด์ไม่ลง นะครับ timer เดินปกติ เดี๋ยวดูที่ตัว base ตรงนี้ โอเคเนาะ timer ทำงานปกตินะครับ ไอ เอส โอ ตัวนี้สูงสุด สองร้อย นะ ต่ำสุดเท่าไหร่เอ่ยจำไม่ได้แล้ว อยู่ฝั่งไหนอ่านี่ ต่ำสุด สิบ นะครับ สูงสุด สองร้อย นี่ ตัว ไอ เอส โอ แต่ถามว่าใส่ฟิล์ม สี่ร้อย แปดร้อย ได้ไหมได้ สบายๆ แล้วก็ใช้ manual เอานะครับ เพราะกล้องรุ่นนี้มัน manual ได้เนาะ อย่างที่บอกเอาไว้ อ่ะ เนี่ย ถัดมาในโหมด auto รูรับแสง พอเข้า auto รูรับแสงเนี่ย อ่ะ ถ้าสมมุติว่าแสงไม่ดีมันก็จะถ่ายไม่ได้ มันก็จะติดตัวเข็มมันจะไม่วิ่ง speed หนึ่งต่อสิบห้านะครับ อ่ะ เนี่ยจะถ่ายให้ดูนะ อ่ะ เนี่ย อืม speed หนึ่งต่อร้อยยี่สิบห้า F มันจะกว้างขึ้น อ่ะ น่าจะมองเห็นยากหน่อยนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะ เนี่ย ถ้าคว่ำหน้าลงเนี้ย เห็นนะ แสงน้อยมันจะกดถ่ายไม่ได้นะครับ ลองล่น speed ลงมาหนึ่งต่อแปดอ่ะ ลองดู เห็นไหม นี่คือในโหมด auto นะครับ มันก็ทำงานทั้งหมดนะ ถ้าวัดวัดแสงทำงานต่อเข้ามามันจะมีตัว contact อยู่กับตัวหัววัดแสงตัวเข็มนะครับ มันก็จะวิ่ง แต่หลักๆเนี่ย ไอ้รุ่นพวกนี้ส่วนใหญ่ในยุคนี้นะครับ ก็จะเล่น manual กัน เพราะว่ามันง่ายกว่า เอาจริงๆเนาะ ไม่ต้องมาคอยพะวง สมมุติเราเปิด auto ที่ auto รูรับแสงเนี่ย แล้วเราจะไปถ่ายตั้ง speed หนึ่งต่อห้าร้อยเนี่ย บางทีมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ แหม เรามาเล่น manual เอาดีกว่า เราอยากได้ เอฟ ห้าจุดหก อย่างเงี้ย บางทีถ้าอยู่ใน auto อ่ะ มันไม่ได้ เอฟ ห้าจุดหก นะครับ แต่ถ้า manual อ่ะ มันได้เนาะ แค่นี้เอง ง่ายๆ นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ตรงนี้มันจะเป็นคราบของมันมาอยู่แล้วนะ เป็นด้านในนะครับ ตัวเนื้อสีอะไรพวกนี้ เพราะรุ่นเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าสภาพไม่ดีจริงอ่ะ อาการของมันก็คือเบสติด อ่ะ หนึ่งเลยเบสติด เป็นสนิมด้านใน แล้วก็ช่องมองเสื่อมนะครับ กระจกเสื่อม แล้วก็กระจกที่อยู่ด้านในส่วนนี้จะหลุด เพราะกาวมันเสื่อมนะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็ระบบกลไกด้านล่างอ่ะ มาดูกัน ล้อผ่าฟิล์มอยู่นะ ไหนพี่หนึ่งปรับ manual speed หนึ่งต่อสามสิบ ขึ้นฟิล์ม ล้อผ่าฟิล์มเดินปกติเนาะ นี่ เวลากอฟิล์ม ดันตัวนี้ขึ้นไปที่ตัว R นะครับ มันก็จะฟรีแบบนี้ เห็นไหม เราก็กอฟิล์มกลับโดยที่ยกก้านกอตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ หมุนกอฟิล์มกลับด้านล่างทั้งหมด อ่า ตัวนี้แก้ไขให้เรียบร้อยนะเพราะว่าตอนมามันมีแหวนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็แก้ไขให้บางรุ่นเนี่ยหัวกอมันไม่ใช่แบบนี้นะ เนี่ย เท่าที่ ของพี่หนึ่งก็มีนะ หลายตัวเลยหัวกอมันไม่ใช่แบบนี้อันนี้ติดมานะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนให้หรือไม่ได้ทำอะไรให้เพราะมันก็ใช้กันได้เนาะ ติดมากับกล้องนะครับ อ่าทีนี้ปรับไปที่ ล็อกละ ขึ้นปุ๊บ อ่าเนี่ย แค่นี้ง่ายๆ เห็นไหม อ่าเนี่ยล็อกละอ่า เลื่อนฟิล์มกดถ่าย นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง ตัวเดือยตัวนี้ระมัดระวังนิดนึง อย่าไปดันมันแรงนะครับบางคนเนี่ย ตบชอบตบมันลงมาแรงเนี่ยมันจะมี เม็ดลูกปืนเล็กๆอยู่ ด้านในนะครับ ไว้ใช้งาน นี่ โอเคเนาะ เจ้าตัวนี้ค่าใช้จ่ายในการทำทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับรื้อออกมาทั้งหมดแล้วก็ล้างทั้งหมดนะ อ่า ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แหวนโฟกัสใช้งานได้ปกติเนาะ อ่าลืมไป ชัตเตอร์ T ตัวนี้ ก็คือ กดมันก็จะกดกดค้างเหมือนชัตเตอร์ B แต่เราไม่ต้องไป ใช้มือกด นะครับ ขึ้นเฟรมให้ดูนะปรับไปที่ตัว T ตัวนี้ นะครับแล้วก็กด จมเห็นไหมมันจะล็อกชัตเตอร์เลย อ่ะพี่เหน่งไม่ได้เปิดชัตเตอร์ B เนาะ เวลาปรับมันกลับก็แค่บิดมัน กลับมาแบบนี้มันก็จะเด้งออกมาแล้ว หลักการมันไม่มีอะไรมากเลยมันเป็นแค่แผ่น แผ่นเหล็ก นะครับเข้าไปขัดเฉยๆถ้าสมมติบางคนบิด กลับไม่ได้หรือบิดไปไม่ได้เนี่ย ก็คือ ให้ถอดฝาทั้งหมดออก แล้วก็ดูที่แผ่นเหล็กตัวนี้นะครับมันอาจจะเบี้ยวหรือมันอาจจะ ไม่ได้อยู่ในรูปของมันเนาะ บางคนบิดไปปุ๊บ ชัตเตอร์ B ขึ้นฟิล์มแล้วก็กดถ่าย เห็นไหม นี่ นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ หมดแล้วเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Canon สิบเก้า ตัวนี้ Canon เน็ต ตัวนี้นะ